บรรยากาศงานปิดทองประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดนาคราชสังกะสี ตำบลบางพลีน้อย อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ แปด และ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
เขาผลด้วยมีความค่า อำนาจ ถอนหมดสรพัน ซึมซ่านไปทั่ว ผลทั่วสรีระ อินทรีย์ทุกชีวิตจึงค่อยๆฟื้นกลับคืนสู่สภาวะปกติ จากนั้น
ขวามือของท่านเลี้ยวมาเลยนะมาเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองของทางวัดนี่แล้วแต่กำลังศรัทธา เนาะแล้วแต่กำลังศรัทธา มีน้อยทำน้อยมีมากทำมากนี่เขาบอกว่าไม่ ไม่ตั้งกฎเกณฑ์ไม่ตั้งราสงวนราคาใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นสังฆทานใส่บาตรพระประจำวันนี่ผ้าไตร รวมถึงผ้าป่านี่เราไม่ตั้งราคาเลยใครจะทำเท่าไหร่ทำได้เลยนะอนุโมทนาเลยนะทุกท่านเลยนะปิดทองปิดทองด้านบนนะดอกไม้ธูปเทียนด้านล่างเลยไหว้ข้างล่างนะเออถ้าเราไปไหว้ข้างบนควันธูปควันเทียนมันจะทำให้ฝาผนัง ปฏิมากรนี่ฝาผนังจะดำนะนี่เรา